เมื่อวานนี้ผมได้มีโอกาสคุยกับผู้การแต้ม นะครับนะผู้การแต้มนะฮะอดีตตำรวจเก่านักสืบนะก็โทรมาคุยกับผมเนี่ยฮะ ก็บอกว่า นะ นะครับคดีนี้ ผู้การแต้มบอกมั่นใจนะครับว่า นะ การขอออกหมายจับชอบด้วยกฎหมาย นะครับไม่มีอะไรที่ตำรวจจะไปทำอะไรที่ผิดกฎหมายเพราะเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชน นะครับเพราะฉะนั้นขอให้มั่นใจตำรวจ กระบวนการในการสืบสวนคือแสวงหาข้อเท็จจริง นะครับกระบวนการสอบสวนคือกระบวนการรวบรวมพยานหลักฐานหลังจากสืบสวนแล้ว นะครับนะว่าขอให้มั่นใจนะครับผู้การแต้มบอกว่าขอให้มั่นใจกระบวนการสืบสวนสอบสวนของตำรวจ นะครับผู้การแต้มบอกว่าอย่าไปฟังโซเชียลเยอะ นะครับคนที่พูดเหล่านั้น นะไม่เคยเห็นสำนวน ไม่เคยรู้เลยว่าในสำนวนตำรวจ มีข้อมูลมีพยานหลักฐานอะไรบ้าง นะครับนะผู้การแต้มฝากผมมานะครับ นะฝากคุณเดชาช่วยพูดด้วย นะครับนะตำรวจพูดไม่ได้เป็นเจ้าพนักงานต้องเงียบๆไว้ผบ.ตร.ก็ต้องเงียบ นะชุดสืบสวนก็ต้องเงียบชุดสอบสวนก็ต้องเงียบเพราะฉะนั้นก็เขาฝากผมฝาก นะฝากคุณเดชาช่วยชี้แจงสังคมว่า นะตำรวจต้องเงียบๆนะไม่แถลงข่าวอะไรทั้งสิ้นเพราะทุกสิ่งทุกอย่างในสำนวนนั้น นะมีพร้อมแล้ว มีพยานหลักฐานเพียงพอในการที่จะเอาผิดคนร้ายได้ ส่วนคนร้าย คือใครอะไรอย่างไร ลุงพล จะเป็นผู้กระทำความผิดหรือไม่ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของศาลเป็นผู้ตัดสินเพราะฉะนั้นผู้การแต้มบอกว่าขอให้มั่นใจ นะโซเชียลที่วิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ยไม่เคยเห็นสำนวน ผู้ต้องหาก็ไม่เคยเห็นสำนวนตำรวจ ทนายความผู้ต้องหาก็ไม่เคยเห็นสำนวนตำรวจผู้การแต้มบอกว่า ทั้งผู้ต้องหาหรือทนายความจะไปรู้ได้อย่างไรว่า พยานหลักฐานอ่อน นะครับขอให้มั่นใจนะครับ นะความลับในสำนวนไม่มีทางเปิดเผยได้ ไม่ว่ากองเชียร์ฝ่ายผู้ต้องหาทนายความจะพูดอย่างไรนั้นนะไม่มีโอกาสได้เห็นสำนวนขอให้สบายใจ เขาก็อาจจะคาดคิดไปเองเดาไปเองว่าในสำนวนน่าจะมีหลักฐานแบบนั้นแบบนี้ น่าจะมีแต่เพียงผลการตรวจเส้นผมหรือขนเท่านั้นหรืออะไรต่างๆไม่มีพยานเห็น ขณะกระทำความผิดไม่มีประจักษ์พยานอะไรต่างก็ ผู้การแต้มบอกว่าเป็นความเชื่อ นะของฝ่ายผู้ต้องหาจะแถลงข่าวอย่างไรจะพูดอย่างไรนะก็เป็นสิทธิ์ของฝ่ายผู้ต้องหาเพราะฉะนั้น ก็ขอให้ พี่น้องประชาชนมั่นใจในผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอันนี้เป็นสิ่งที่ผมได้คุยกับผู้การแต้มเมื่อวานนี้อดีตตำรวจเก่ามือสืบสวนสอบสวนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผู้ต้องหาหรือทนายความพูดนั้น นะเขาไม่มีทางเห็นสำนวนแล้วก็สำนวนต่างๆพยานหลักฐานในสำนวนมีเยอะแยะมากมาย เพียงพอที่จะเอาผิดคนร้ายได้ ส่วนถึงเวลาแล้ววันข้างหน้าอัยการจะสั่งฟ้องหรือไม่ ศาลจะ พิพากษาอย่างไรนั้นเป็นเรื่องในอนาคตในชั้นนี้ลุงพลก็ได้รับความคุ้มครองคือเป็นผู้บริสุทธิ์แต่ขอให้มั่นใจตำรวจ พยานหลักฐานในสำนวนมีมากพอ ส่วนในเครื่องไม้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ นะครับเมื่อวานนี้ผมได้คุยกับอาจารย์ออสนะครับนะ อาจารย์ออสซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องนิติวิทยาศาสตร์ นะและก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ประเภททางด้านฟิสิกส์ นะครับนะก็บอกแล้วนะครับเครื่องไม้เครื่องมือนี้นะมีประสิทธิภาพ 100% มีความแม่นยำสูง นะครับใครจะมาดูถูกเครื่องไม้เครื่องมือ ทางวิทยาศาสตร์อาจารย์ออสก็บอกว่า นะอย่าไปฟังเขา นะบางคนเป็นนักกฎหมายแต่มาดูถูกเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ นะฮะมันคนละศาสตร์เลยอาจารย์ออสบอกว่าอะไรเป็นนักกฎหมายก็รู้เรื่องกฎหมาย ไม่สามารถจะมาวิพากษ์วิจารณ์เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ได้อย่างไรอาจารย์ออสบอกว่าผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ ผมย่อมรู้ว่า นะ เครื่องไม้เครื่องมือนี้มีประสิทธิภาพอย่างไรเพราะฉะนั้นถ้าจะถามเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ต้องถามนักวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่ไปถามนักกฎหมาย นะอาจารย์ออสบอกมีนักกฎหมายบางคน นะครับไปแสดงความคิดเห็นว่าเครื่องไม้เครื่องมือนี้ ไม่สามารถ ตรวจสอบแบบนั้นแบบนี้ได้นะ อะไรต่างๆเนี่ยนะ อาจารย์ออสบอกว่านะ นักกฎหมายก็รู้กฎหมาย นะครับจะไปวิพากษ์วิจารณ์เรื่องวิทยาศาสตร์ได้ไงนะเพราะมันเรียนมาคนละศาสตร์ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจารย์ออส ได้คุยกับผมนะผมได้มีการโทรศัพท์คุยกับอาจารย์ออสเพราะฉะนั้นก็มั่นใจว่า ไอ้ เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ นะครับนะที่เขาเรียกอะไรซิงโครตรอนหรืออะไรอะนะภาษาฝรั่งเนี่ย มันมีความแม่นยำและสามารถ นะใช้พิสูจน์ ของกลางในคดีนี้คือเส้นผมเส้นขน และมั่นใจว่าสามารถเอาผิดคนร้ายได้นี่คือนักวิทยาศาสตร์พูดนะครับไม่ใช่ทนายพูด ทนายก็จะมีความรู้เฉพาะเรื่องกฎหมายทนายไม่มีความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ นะทนายไม่ใช่หมอไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นอาจารย์ออสบอกว่าให้สบายใจเขาจะพูดอะไรก็ปล่อยเข้าไป นะครับปล่อยเข้าไปแต่อาจารย์ออสมั่นใจเลย นะครับนะว่าเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ที่ใช้ในการตรวจพิสูจน์ เส้นผมหรือขนในคดีนี้นะมีความแม่นยำและสามารถรับฟังลงโทษ จำเลยหรือผู้ต้องหาได้ นะครับส่วนลุงพลจะเป็นผู้กระทำความผิดหรือไม่เป็นหน้าที่ของศาลในชั้นนี้คือผู้บริสุทธิ์นะผมย้ำตลอด นะครับอันนี้ก็ได้คุยกับอาจารย์ออสนะครับ นะ เพราะฉะนั้นนะครับคดีนี้ตอนช่วง 10 โมงเช้า นะครับช่วง 10 เช้านะฮะลุงพลและทนายความก็จะไปพบ ประธานกรรมาธิการกฎหมายแต่ 11 นาฬิกาหลังจาก 10 โมง นะครับคุณอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่อ ก็เตรียมแถลงข่าวอยู่ที่โรงแรมมุกดาวิวพร้อมทนายความ 3-4 ท่าน นะครับนะผมได้มีการ สอบถามคุณอัจฉริยะ เมื่อวานนี้ก็มีความมั่นใจในการนำทีมกฎหมายมาช่วยแม่น้องชมพู่ นะครับ ส่วนจะมีความคืบหน้าอย่างไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราก็ดูนะครับว่า 10 โมงเช้าฟังลุงพล 11 โมงเช้า นะครับนะฟังคุณ อัจฉริยะ ที่มุกดาหารว่าโอเคทำไมถึงเข้ามาเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่ มีความมั่นใจในพยานหลักฐานมากน้อยเพียงใด นะครับขั้นตอนต่อจากนี้ไป คุณอัจฉริยะและทีมทนายความจะเข้าไปช่วยเหลือ น้องชมพู่อย่างไรก็ช่วง 11 นาฬิกา นะครับนะ ก็ดูนะครับ ว่าการพิสูจน์ความจริงว่าใครคือคนร้าย ในคดีนี้ใครเป็นคนทำให้น้องชมพู่ตาย นะก็ดูกันช่วง 10 โมงเช้าก็นะฝ่ายลุงพลไปยื่นที่กรรมาธิการกฎหมาย 11 นาฬิกาหลังจากนั้น 1 ชั่วโมงอัจฉริยะและทีมงานก็จะไปแถลงข่าวในนามของชมรม ช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมก็เข้าไปช่วย ก็ดีใจครับ นะครับดีใจที่ว่ามีคนเข้าไปช่วยผู้สูญเสีย คือตอนนี้เราต้องให้กำลังใจแม่น้องชมพู่ นะครับและอย่างที่ผมกล่าวย้ำตลอดเวลาให้นึกถึงเวลาที่น้องชมพู่ถูกเอาไปทิ้งไว้บนภูเหล็กไฟ เป็นเวลานาน นะโดนยุงกัดโดนมดกัด นะอยู่คนเดียวในที่มืด บนภูเขา ขาดน้ำขาดอากาศทรมานจนถึงแก่ความตาย หลังจากนั้นก็มีการทำลายพยานหลักฐานเบี่ยงเบนประเด็นอำพรางศพ ถอดเสื้อผ้าถ่างขาเด็กทำเหมือนว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศ พี่น้องประชาชนที่เคารพนึกถึงตอนที่เด็กอายุ3 ขวบหนัก9 กิโล ไปนอนตายอยู่บนภูเหล็กไฟ ในที่มืดๆและก่อนที่จะตายนั้นทรมานแค่ไหน มันทรมานมากเด็กอายุ3 ขวบช่วยตัวเองไม่ได้ นะมีคนเอาไปทิ้งไว้บนภูเหล็กไฟซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้ นะครับต้องรอศาลตัดสินไม่รู้ว่าใครเป็นคนเอาเด็กไปทิ้งไว้วันนั้น นะครับซึ่งลุงพลแกก็ให้การปฏิเสธผมไม่ได้ทำอะไรกับหลานผม ซึ่งก็ต้องพิสูจน์กันต่อไป นะพี่น้องประชาชนลองนึกถึงนะครับเด็ก3 ขวบ มีคนเอาไปทิ้งไว้บนเขา นะมืดๆนะครับน้ำก็ไม่ได้กินข้าวไม่ได้กิน สุดท้ายก็อดน้ำอดข้าวจนถึงแก่ความตาย ลองนึกนะครับถ้าเป็นลูกเป็นหลานเรา นะครับเนี่ยมีคนบอกนอนตายอย่างเดียวดาย นะครับพี่น้องลองดูนะครับผู้สูญเสียจะมีความทุกข์ระกำลำบากแค่ไหน การจะเอาผิดคนร้ายก็โอ้โหเหนื่อยมาก ตำรวจทำงานมา1 ปีโดนด่าทุกวันโดนด่ามาเป็นเวลา1 ปีเสร็จ นะครับตำรวจโดนด่ามา1 ปีเศษ ออกหมายจับ ก็ถูกทางฝ่ายผู้ต้องหาทางทนายความผู้ต้องหาตั้งคำถามตั้งข้อสงสัยว่าการออกหมายจับชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ แม้กระทั่งการจับตัวผู้ต้องหาในคดีนี้ ก็ถูกทนายความผู้ต้องหาตั้งข้อสงสัยไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าการจับชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ นะครับ เพราะฉะนั้นในการที่จะเอา คนผิด หรือจะดำเนินคดีกับใครในคดีนี้เนี่ย นะมันเป็นเรื่องยากเหลือเกินนะ1 ปีที่แสนสาหัส ที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคุมคดีนี้มาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะกว่าจะออกหมายจับพอออกหมายจับเสร็จทนายความผู้ต้องหาตั้งคำถามว่า นะคุณเอาเหตุผลอะไรเอาหลักฐานอะไรไปขอออกหมายจับการขอออกหมายจับชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ นะครับโดนตั้งคำถามจากทนายความของผู้ต้องหามันยากไหมครับ นะครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์ครับ สิ่งที่ผมพูดเนี่ยเป็นการให้ความรู้กับประชาชน วันข้างหน้า ถ้าลูกหลานท่านถูกฆาตกรรม ท่านจำไว้เลยนะครับว่ามันมีกฎหมายคุ้มครองสิทธิผู้ต้องหาเยอะมาก นะครับรัฐธรรมนูญก็คุ้มครองอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นการจะเอาผิดอะไรใครเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายดูคดีนี้ไว้ นะครับเนี่ยนะครับก็เป็นกำลังใจให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ทำงานกันให้เต็มที่ สืบค้นพิสูจน์ความจริงให้ได้ใครคือคนร้าย นะครับสืบค้นกันไม่ได้ มันเรื่องยากนะครับ นะวันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติยังจะโดนตรวจสอบจากกรรมาธิการกฎหมายของคุณศิระ นะครับนะตอนนี้คนเข้าดูทาง Facebook ก็ 7,000 คนนะครับคนดูทาง YouTube 3,600 คนดูทาง TikTok 477 นะครับนะครับก็ตอนนี้ก็คนดูก็เท่าไหร่ล่ะนะ ก็ประมาณสัก10,000 กว่าคนนะครับตอนนาวเนี้ยเราๆเนี้ยนะครับ นะมี นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะดูกันต่อไป นะครับบางคนถามว่าเอ๊ะคดีน้องชมพู่เขามีอัยการมีตำรวจทำคดีอยู่แล้ว ทำไมต้องมีทนายความ นะเข้าไปเกี่ยวข้องทำไม คือในคดีอาญาเนี่ยนะครับคดีอาญาแผ่นดินเนี่ย นะครับพนักงานสอบสวนเขาสอบสวนเสร็จก็ส่งอัยการอัยการก็ส่งฟ้อง นะครับ นะอัยการก็ ส่งฟ้อง นะครับเพราะฉะนั้น ถามว่าอัยการว่าความให้กับผู้เสียหายแม่น้องชมพู่ไหมว่าความเชื่อมั่นได้ไหมเชื่อมั่นได้ แต่ในทางปฏิบัตินะครับ นะถ้าเรามีทนายความเข้าไปช่วยแล้วก็แม่น้องชมพู่เข้าไปเป็นโจทก์ร่วมได้มันก็ดีครับ ก็เท่ากับว่าไปช่วยเหลือการทำงานของอัยการเช่นพยานหลักฐานมันยังไม่ครบถ้วน นะแม่น้องชมพู่ทีมงานทนายความก็สามารถไปอ้างพยานหลักฐานเพิ่มเติมเข้าไปได้มันมีแต่ผลดีครับ บางคนถามบอกเฮ้ยคดีนี้แม่น้องชมพู่มีตำรวจอยู่แล้วมีอัยการอยู่แล้วจะไปแต่งตั้งทนายความทำไม นะเข้าไปเดี๋ยวก็ไปทำคดีอัยการเสียหายเนี่ยแบบนี้เขาเรียกว่ารู้ไม่จริง และคำพูดพวกนี้เป็นคำพูดบิดเบือนและยิ่งถ้าเป็นนักกฎหมายเนี่ยถือว่าเป็นนักกฎหมายที่ใช้ไม่ได้ บิดเบือนตำราเลยครับ กฎหมายเขาเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าอัยการเป็นโจทก์ผู้เสียหายมีสิทธิ์ขอเข้าร่วมเป็นโจทก์ได้ ถ้ามันไม่มีประโยชน์แล้วกฎหมายเขาจะเขียนไว้ทำไมเพราะฉะนั้นก็ฝากไปยังนักกฎหมาย นะที่นะมีความคิดแบบนี้ นะอยากให้ท่านเห็นใจผู้สูญเสียด้วย ผู้สูญเสียเขาต้องการความมั่นใจเขาก็ต้องแต่งตั้งเขาต้องขอเป็นโจทก์ร่วม เพราะว่าวันข้างหน้าคดีแพ้ชนะสมมุติ เขายังมีสิทธิ์อุทธรณ์ฎีกาได้แต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้เป็นโจทก์ร่วมเกิดอัยการไม่อุทธรณ์ฎีกาสมมติแพ้เนี่ยเขาก็ไม่มีสิทธิ์ในการอุทธรณ์ฎีกา นะครับเข้าใจ นะครับเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นการมีโจทก์ร่วมจำเป็น นะและทนายความเนี่ยที่คุณอัจฉริยะ เขาไปจัดหามาเนี่ย นะเท่าที่ผมคุยกับอัจฉริยะเนี่ยเขาก็รับผิดชอบเขาไม่ได้ไป เก็บเงินเก็บทองอะไรต่างๆเท่าที่ผมทราบนะเขาจะเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเดี๋ยวเขาก็จะแถลงข่าวเพราะฉะนั้นไอ้คำถามพวกนี้ก็นะผมก็ขออนุญาต ให้ความรู้กับประชาชนนะครับเวลาที่ท่านไปแจ้งความตำรวจ นะคดีฆาตกรรมคดีอะไรแล้วแต่เนี่ยท่านก็สามารถยื่นคำร้อง นะครับถ้าท่านเป็นผู้เสียหายนะเป็นบิดามารดาเป็นบุพการีเป็นผู้สืบสันดานเป็นสามีภรรยาท่านก็ควรจะขอเข้าไปเป็นโจทก์ร่วม จะได้ช่วยอัยการ นะครับบางคนบอกเอ้ยไปทำให้คดีเขาเสียหายอันนี้ไม่ใช่ครับอย่าไปบิดเบือนครับ นะครับนะมันจะมีแต่ดีขึ้นดีขึ้น นะครับผมก็ตรงไปตรงมานะครับ นะ